ไชยามิตรชัย โมเมนต์สวีทเมียหวานมากแฟนๆชื่นชมกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงแม้จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองที่ลูกๆโต เป็นหนุ่มสาวแล้วสำหรับพระเอกลิเกไชยามิตรชัยกับภรรยาสาวหนูนามิตรชัย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคปัญหาในเรื่องของความหวานเลย ในทางตรงกันข้ามนับวันก็ยิ่งมีความหวานออกมาให้เห็นแบบไม่มีแผ่วเรียกว่าลูกๆยังต้องยอมถึงกับแซวกันเองเลยเหม็นความรักจริงๆ ล่าสุดแป้งมิตรชัยลูกสาวคนโตก็ได้เผยคลิปขณะที่ไชยาเดินจูงมือสวีทหวานกับหนูนาแบบคลั่งรักสุดๆพร้อมแคปชั่น ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมคะมิชัย family ไชยามิตรชัยแป้งมิตรชัยหนูนามิตรชัยเหม็นความรัก งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างอมยิ้มให้กับความน่ารักของไชยา หนูนากันเป็นแถวและชื่นชมในความอดทนของทั้งคู่ที่กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กว่าจะได้เปิดตัวเป็นครอบครัวที่แข็งแรงรากฐานมั่นคงทั้งพี่เอและภรรยาเลยอึดของอึดของความอดทนนับถือในความรักเลยมากกว่าความรักไปและด้วยซ้ำหายากมากที่มีแฟนเป็นพระเอกลิเกที่หล่อและดังแต่ไม่เจ้าชู้รักลูกรักเมีย กว่าจะได้บอกให้คนทั้งโลกรู้กว่าจะได้เดินจูงมือในที่สาธารณะแบบไม่ต้องกลัวคนรู้ สื่อรู้ผู้หญิงคนนี้เสียสละ เพื่อครอบครัวมากมายเหลือเกินมีความสุขมากๆนะครับ ยิ่งกว่าการได้เปิดตัวคือสามีที่เลือกภรรยาเสมอ คุณพ่อคุณเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมากชื่นชมค่ะน่ารักทั้งครอบครัวเลยค่ะ